แค่มีกล้อง Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู ก็ไม่ต้องรอแฟนว่างอีกต่อไปคือปกติเวลาเตยไปเที่ยวก็จะให้แฟนถ่ายวิดีโอให้ตลอดแต่บางทีเตยก็อยากถ่ายแล้วแฟนนั้นไม่ว่างไง
ไป แต่
ติดงานบ้างขับรถบ้างให้ปล่อยพวงมาลัยมาถ่ายก็ไม่ได้แต่นี่แค่มี
จะ แต่
Insta สามหกศูนย์ Ace Pro ทู Explorer ยกเซตก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไปเพราะเขามีจอทัชสกรีนแบบพับได้ขนาด
แฟน เพราะ
สองจุดห้า นิ้วแถมยังควบคุมทุกอย่างได้เตยก็เดินถ่ายเซลฟี่ไปเองแบบฉ่ำๆเลยหรือจะถ่ายซูมจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้แบบ
แถม เตย หรือ
โฟร์ เค ก็ทำได้แถมภาพนิ่งก็ทำได้สูงสุด
แถม
ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยอีกอย่างที่เตยชอบมากก็คือเขามี
อีก
Active เอช ดี อาร์ และโปรไฟล์สี Leica มาให้เตยเลือกถ่ายรูปตาม mood ที่อยากได้ด้วยหรือช็อตรีบๆแบบเตยลืมกดถ่ายแต่รอดมาได้เพราะกล้องที่มีระบบบันทึกล่วงหน้าได้สูงสุด
หรือ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเลยไม่ต้องถ่ายใหม่แล้วถ้าแสงน้อยแบบนี้ก็สบายรายละเอียดภาพมาครบเพราะเขาสามารถถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากแล้วกล้องตัวนี้เขารองรับอุปกรณ์เสริมได้เยอะมาก
แล้ว ราย แล้ว
อย่างเตยมีไมค์ที่ปกติต่อกับ iPhone อยู่แล้วเอามาต่อเข้ากับกล้องตัวนี้สามารถใช้ได้เลยเตยชอบอันนี้
เอา และ Start recording.
การสั่งถ่ายด้วยเสียงเพราะสั่งให้ถ่ายได้ง่ายกว่าแฟนอีกส่วนใครตัดต่อไม่เก่งเขาก็มีแอปของ
ส่วน เขา
Insta สามหกศูนย์ ช่วยตัดต่อด้วยแบบลูกเล่นเพียบถึงจะตัดต่อไม่เก่งก็ทำให้ผลงานออกมาสวยได้เลยนะเป็นกล้องอีกตัวที่เรียกว่าเทคโนโลยีคือไปไกลมากแล้วทำได้ตั้งแต่ถ่ายเองยันตัดต่อได้ด้วย
ถึง เป็น ทำ
จะเอาไปออก
จะ
solo trip ก็ได้ หรือไปกับแฟนสองคนแล้วอยากได้คอนเทนต์คู่ก็เลิศควรค่าแก่เงินในกระเป๋าที่สุด
ควร